จากครั้งที่แล้วที่เราได้มาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ จนได้ทะลุมาในมิติแปลกๆ ซ้ำร้าย ยังโดนผีสางนางไม้ตามล่าแบบเอาเป็นเอาตาย จนมาหยุดที่หน้าประตูแห่งหนึ่ง ชะตากรรมของผมนั้นจะเป็นยังไงต่อ มาติดตามไปพร้อมกันกับ The Mimic Book 1 Chapter 2 เอาละครับ หลังจากที่เราได้หนีจากหญิงสาวยิ้มหวานคนนั้นไปแล้ว ตอนนี้เราเหมือนมาโผล่ตรงปราสาทหรือที่ไหนสักที่เหรอ มีใครอยู่ที่นี่ไหมฮัลโหล เว้ย อะไรอะ friend ใช่ไหมเว้ย What the fuck เดี๋ยวกันเดี๋ยวเพิ่งว้าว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 เพิ่งเริ่มเกมจะให้กูหลอนแล้วเหรอ โอ้โห นั่นมัน โอ้คอ โอเค object หา key หากุญแจแล้วก็อะไรอย่างเหี้ยมัวแต่ตกใจเดี๋ยวก่อน โอ้โห เปิดมาคือให้กูได้เจอ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fucking shit I'm out โอเคครับ ภารกิจเราคือหากุญแจสินะ หากุญแจเนี่ยเหรอโหทำไมตัวละครเราดูวิ่งช้าจัง วิ่งช้าแบบวิ่งช้าจุงกระเบย เฮ้ย อันนี้คืออะไร กด E ฟึบ อันนี้คือ ไม่เคยมีใครรักฉันในสิ่งที่ฉันเป็น และฉันก็จะเป็นคนอื่น ว่า ฮัลโหล แล้วไหนว่ากุญแจ เว้ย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  what the fucking shit I'm out oh my god oh my god oh my god โอ้โห มันฉลาด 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 ฉลาดไม่เบานี่แม่สาวน้อย ฉลาดไม่เบานี่แม่สาวน้อย วิ่งกลับ กูวิ่งกลับ กูไม่สน กูวิ่งกลับ โหมันไล่ โอ้โหมันไล่ลึกมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงคือให้กูเล่นเลย ว่างั้น จัดไป หากุญแจ คือตรงนี้ไม่เคยปลอดภัยครับ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้วในเกมนี้ เราต้องรีบเข้ามาตรงนี้ครับทำไมตัวละครเราดูวิ่งช้าอย่างวะ ไอ้สัตว์นรกมันต้องใช้กุญแจ แล้วผมไม่มีกุญแจ มาไง มาไง มางุ้น มางุ้น ไปแล้ว มาซ้ายกูออกขวา มาขวาออกซ้าย ลองขึ้นไปอย่างนี้ดิ มันคงไม่ไล่หรอกใช่ไหม โอ้ ไม่ไล่ก็เฮียละเหลือเฮียอะไรล่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอเค มันไม่ไล่ มันไม่ไล่อะอะไรพบกุญแจแล้ว ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะลงไปชั้นล่าง เพื่อเปิดประตูนั่น โอ้ บ้าบอคอแตกที่สุด ฉันเกลียดเธอ เธอชอบเห็นฉันล้มเหลวใช่ไหม โอเค เออ นี่ภาพอะไรอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นครอบครัวของเธอฮะ ลองเดาดิว่าเธอคือคนไหน ว่าแต่เอาภาพใครมาเนี่ย เตาผิง เหยียบได้ไหมเหยียบแล้วไหมปะโอ้ ตำนานผีคอยาว ว้า ใครไปคิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้ แต่ตรงโน้นอ่ะ ตรงโน้นอ่ะผมเห็นทางขวาอยู่ ขอลองไปดูหน่อย มันอาจจะมี it's something บางอย่างก็ได้ อย่าไล่กูนะ ขอร้อง อย่าไล่กู โย เอ๊ะ ตรงนี้เพลงยังอยู่เลยวะ เหมือนจะเป็นสวนแบบญี่ปุ่นนะ ใช่ไหม ผมอ่านถูกป่าวะ ช่างมันเถอะ เอาละ เป้าหมายของเราคือ ตอนนี้คือทางซ้าย ตรงประตูที่ล็อกอยู่ ถือกุญแจให้พร้อม พี่น้อง แล้วก็ดูว่าเธออยู่ไหน เอาละ ไข เรียบร้อย โอ้ the fuck มีข้อความให้อ่านบานเลย บางทีคันโยกนี้สามารถทำอะไรก็ได้ นี่คืออะไรวะ
มันจะไม่เกิดขึ้นอีก ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำอีก ทำมันอีกครั้ง ตัวฉัน
แล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นข้อความเหมือนกันเลยนะ เออ คือข้อความพวกนี้คือเหมือนกันหมดเลย โอเค ช่างมันเถอะ อ่ะ คลิก ฟึบ น่าจะเปิดประตูตรงกลางหรือเปล่า ว่าแต่คุณผีไปไหน เสียงยังอยู่ครับ เมื่อกี้เสียงยังอยู่ รอเธอมาก่อนได้ไหมมาแล้ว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  เดินไปไหนวะ เดินไปนู้นว่ะ เดินไปนู้นเพราะว่าเดินสวนได้อยู่ เฮ้ย จังหวะนี้ผมจะสวน ผมจะสวน อย่า จังหวะนี้กูจะสวน ฮ่าฮ่าไล่กูไม่ทันหรอก ไล่กูไม่ทันหรอก อันนี้คืออะไร เว้ย What the fuck อ๋อพวกเขาวิ่งเช่นเดียวกับคุณฮะเธอต้องการพูดอะไรกันแน่เอาคุยกันแล้วคุยละฮะเว้ย what the fucking shit I'm out what the hell มึงยื่นหน้ามาขนาดนั้นไอ้เหี้ยน่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆ โอ้โหทะลุมามิติไหนวะเนี่ยเอาละครับ ทุกอย่างมันเริ่มจะแฟนตาซีขึ้นเรื่อยๆ แม่งมามิติไหนก็ไม่รู้ Why what the fucking shit I'm out โอ้โห แม่ หายไข้กันทีเดียว เจอเมื่อกี้ที่ไป อ่ะ เปิดคันโยกจำกูได้จำกูดี What the fuck อะไรกันแหละมันชอบมีเพลงตื่นเต้นวะทั้งที่มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ไม่มีก็เฮียละ ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้เฉียวหน้ามาหน่อยนึง วิ่ง วิ่ง โอ้โห my god fucking shit มาโอ้ my fucking shit my fucking shit my fucking shit โอ้โห เรียบร้อยยี่กูก็ไม่เห็น ถ้าเห็นกูคงไม่เดินดุ่มๆไปอย่างนั้น มันเดินวงกลมหรือเปล่า เราต้องเก็บ stamina ไว้ครับ แล้วก็วิ่งรีบวิ่งไป แต่ทำไมรู้สึกว่าตัวละครเรามันดูวิ่งช้าจังวะภาคนี้ chapter นี้มันวิ่งโคตรช้าเลย โอ้ยเพลง เป็นนักรบอะไร ซามูไรพเนจรเป็นโรนินหรือไง คือไงก็ต้องโดนมันวิ่งไล่อะผมว่าคงเป็นอย่างนั้นทำได้คือสวนอะไป ไป รีบเลย รีบไป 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 โหเกลียดระบบเปิดเฮี้ยนี่ที่สุด ต้องกดค้าง เปิดก็เปิดไปเลยสิ กดค้างทำไม ดูเหมือนว่าฉันต้องการสิ่งอื่นนอกจากกุญแจสำหรับประตูที่เร่าร้อนประตูแสงเนี่ยนะ ก็คือประตูมีแสง ต้องการวิญญาณนะ What วิญญาณ โอ้ what the fucking shit ไม่น่าไปเลยขอดูทางขวาได้ไหมอือหือ เออ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายดีกว่า เพราะซ้ายมันดี ดีจริงป่ะไม่รู้ เกมนี้ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็ไม่ดีหมดแหละ เอ๊ะ โอดิมัน ผีเสื้อ แล้วมีข้อความไม่อ่าน จากเจสัน
สถานที่นี้ไม่มีอยู่จริง เธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมา
เก็บมา วิญญาณฮะ อันนี้คือเอาไว้ใครอ่ะ สปิริตอะวิญญาณ แล้วอันทางขวานี่คืออะไร ขอดูประตูขวาหน่อย ต้องดูให้ทั่ว ต้องดูให้ทั่ว ก็จะโดนจำมันอะ อ๋อเป็นซากุระเหมือนสวนซากุระโอ้ยติดโอ้ยเดินติด เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอ้โอ้โอ้เสียงที่อะไรไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่ายัดเข้กุญแจ เว้ย what the fucking shit ผมพูดคำนี้ว้าย โอ้โห ผมพูดคำว่า what the fuck เมื่อกี้รอบไปเนี่ย ไปเล่นกับฟาร์มเงียบอ่ะ ดูขวาดิโอ้ประตูแดงแล้วนะปึ๊บ ทางนี้แบบจังไรพอกัน <laughs> โอ้โห แล้วตรงนี้เป็นป่ามาดูป่ากันจะโดนอะไรก็เตรียมพร้อมฮะ คนดูก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะเหมือนผมอะตอนนี้ผมเตรียมพร้อมแล้วที่เราจำ
ขณะที่นายกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ มันอาจจะสายเกินไปแล้วที่นายจะเจอคนอื่นๆ ตอนนี้ฉันเป็นคนสุดท้าย และฉันไม่คิดว่าฉันจะรอดจากที่นี่ได้เหมือนกัน จากเพื่อนของคุณเครา
ไหนเฮ้ยประตูสีฟ้าต้องการวิญญาณสีฟ้าใช่ไหม ใช่ Blue Spirit ฮะนั้นก็ต้องไปหาไม่ประตูตรงกลางก็ประตูตรงขวา ซึ่งแม่งก็น่ากลัวพอกันเลยเว้ยเล่นเกมที่ไรนี่มันทำผมขนลุกทุกทีเลยมันเล่นกับบรรยากาศมันเล่นกับความเงียบอะผมพยายามพูดไม่ให้ตัวเองกลัวนะพูดตรง <laughs> พูดมากเป็นพิเศษตอนนี้ โอ้โซ่ใครวะเนี่ย Why what the fuck โซ่แทรกกุญแจมือหายไปแล้วด้วยเว้ยตกใจ <laughs> ตกใจยันโซ่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะมันทำลายโซ่ โหอะไรบางอย่างนี่คือแบบมันต้องแข็งแรงขนาดไหนแล้วผู้หญิงทางซ้ายมือคือใครยืนแบบเงียบๆกูเห็นนะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะกูเห็นนะมีข้อความข้างหน้า โอ้ what the fuck open the door เปิดทำห่ำอะไรล่ะ
มีภัยคุกคามมากกว่าที่คุณคิดอยู่คุณแม่
เว้ยกูไม่เปิดหรอก เปิดก็เฮียละไปดีกว่าครับไปดีกว่าครับเสียงมันไม่น่าเปิดครับอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมันผมไม่เชื่อเปิดไปโดนอะไรขึ้นมาผมไม่เอาใครอยากรู้ว่าถ้าเปิดไปเจออะไรครับเชิญเลย chapter 2นะจ๊ะเสียงมันไม่น่าเปิดหรอกเฮ้ยเฮียอะไรอะเสียงเปิดประตูมึงนี่แบบ ฟีดฟีดฟีดนี่น่ากลัวยัง โอ้ผีเสื้อใช้วิญญาณเป็นแนวทางของคุณก็คือตามทางผีเสื้อไปสินะจะไปให้เสียเอาละครับหลักการการเล่นเกมผีครับ เหมือนตอนที่ what the fuck เป็นไรไหมครับเป็นไรไหม น่าจะเป็นแหละ <laughs> สภาพนี้ ไม่เป็นก็แปลกโอ้โอ้เสียงอย่างนี้ไม่น่ารักเลย The Butterfly Theme โอ้โห โอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมพี่แกตัวใหญ่มากตัวเบลเลอร์เลย Oh my god Oh my god ตัวเบลเลอร์เลยเหมือนต้องตามแสงผีเสื้อไป เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวกันนะประตูที่ขาวโอ้โหกูต้องหาผีเสื้อ ตายหาละแต่ว่าผมก็ต้องเจอกับพี่เขาสินะเฮ้ยกูหลบได้ไหมตัวพี่แกว่าเอกเลยต้องตามผีเสื้อไปผีเสื้อมันอยู่ตรงนู้นนะตามวิญญาณไปจะนำพาไปสู่ผีเสื้อนำพาไปหาพี่แกด้วยประเด็นว่าพี่แกมาทางนู้นไม่ใช่หรอวะกูว่าเก็บมามีแน่นอนมันก็โดดไม่ได้นี่วะพวกวิญญาณผีเสื้อเจ๋ง ถือไว้พร้อมอะ จะได้เปิดได้ จะได้แบบเดินปุ๊บเปิดทันทีเลยกูวิ่งตรงนี้เลยแล้วกัน ไป ไปเลย ไปเลยอย่ารอช้า ยิ่งช้ายิ่งไม่ดี เอาละเปิด เสียงอะไรวะ หรือก็ตึงตึงตึง ไม่มีอะไรนะ โอ้โห โอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลัง โยกซดซาบ ทางขวามันมีอะไรสักอย่าง ทางซ้ายนี่มืดตื้อ ถ้าไปทางขวานี่ก็น่าจะพอดีพอโอเคอยู่มันมีไฟ อ่ะไปทางขวากันแล้วกันสวัสดีครับ สวัสดีครับจำกูปะเนี่ย เฮ้ยไม้ว่ะทางเป็นไม้ว่ะ โอ้ เฮ้ยอ้าววับว่า อะไรกันแล้วเนี่ย ล็อกเกอร์บานเลย โอ้
Hi.
โอ้โหกลับได้ไหมเนี่ยเว้ยทุกอย่างเป็นการเลียนแบบความเป็นจริงฮะคุณมาถึงอะไรทำไมคุณถึงเก็บฉันไว้ที่นี่คุณกำลังจ่ายสำหรับบาปของบรรพบุรุษของคุณ เดี๋ยวบรรพบุรุษกูทำอะไรไม่อยากเดินเข้าไปเลยเว้ย ลองไหมลองเข้าไปไหม กูจะโดนอะไรไหม What's up man What's up man ว้ายแม่ง จะทำอะไรกูนะไปละ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยค้นหากุญแจและผีเสื้อซ่อนอยู่เพื่อหลบหนีโอ้โหกูไม่ชอบเลยอย่างนี้ฮ่าฮ่าฮ่าหน้า ไว้ ไปนะ ไปนะ ไปจะไปไหนเออ ไม่ได้เดินฝ่าแม่งเลยสัตว์โอ้โหเหี้ย <laughs> บานเลย สวัสดีครับผมเป็นสมาชิกใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนกินข้าวกันสบายดีไหมเอ่ย อร่อยนะอร่อยนะ วันนี้เราทำเมนูอะไรกันช่างมันแล้วกัน กินให้อร่อยครับไว้ ไปงี้กันได้ไหมขอไปงี้กันได้ไหมโอ้เดี๋ยวก่อนนะทางยาวๆ ทางยาวๆอย่างนี้มีประเด็นหรือเปล่า แน่นอนว่ามีฮะ แน่นอนว่ามีฮะ เฮ้ยอย่าหัวเราะอย่างนั้นสิ ใจผมละลายนะ <laughs> ใจจะวายมากกว่าไม่ละลายหรอกนะเชื่อว่าเดินไปน่าจะมีประเด็นโยซับเฮ้ยมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรเหรอ เข้ามาเสียเที่ยวเปล่าเนี่ยโอ้โห อ๋อ นี่คือโอ้โหนี่ไง นี่คือทางไปอะแล้วแสดงว่าตรงนี้คือทางไป แต่ที่ต้องไปหากุญแจนี่อยู่กับพวกนางแล้วกูต้องรับมือพวกนางยังไงดูท่าทางนี่แม่งอันตรายมากที่เพราะตอนที่ต้องเดินไปใกล้ๆกูนี่วิ่งฝ่าไปเลยกุญแจต้องหากุญแจ อะไรวะก็ people what looking for her ต้องคอยดูเธอดูอะไร ภูเขาวงกตใช่ไหม ทางอย่างนี้ต้องคอยมองรอบๆอะเจอเธอเมื่อไหร่วิ่งหนีมานั้นเฮ้ยกุญแจ เด็ดโจร เด็ดโจร ไปแล้ว เข้ามาที่นี่เพื่อโดนกุญแจ ฮ่าฮ่ามันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าตามผมขนลุกไปหน่อยเอาเอง ว้า ไปมากระพริบอะไรตรงนี้ ไม่ตลกนะเว้ย เปิดอีก โอ้โห my god ทางมันโคตรกันดารเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้โอเค รับทราบ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาแล้วกัน ไปว่ายเสียงอะไรครับ ว่ายเสียงอะไรครับ ไม่มีอะไร กูจะต้องได้เจออะไรแปลกๆแน่นอน มาเลย แน่จริงก็มา มาเลยกูพร้อม ไหนอยู่ไหน กูไม่กลัวหรอก กูวิ่งได้ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกดูรอบๆฮะดูรอบๆฮะนู่นนู่นวิญญาณอยู่นู่น What the fuck What the fuck โอ้โหไอ้เหี้ย ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าสภาพมันเป็นยังไง ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มันก็เป็นแค่ ตัวทาก หยึกหยุยแค่นั้น น่ากลัวอะไรไม่กลัวหรอก เมื่อกี้แม่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงด้วย มันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ไง ประเด็นคือมันเป็นอย่างนี้ไงเห็นแล้วเต็มตาเลย แม่ แม่ แม่โอ้โห รีบวิ่งครับรีบวิ่ง รีบไปรีบไปรีบไป แล้วก็เก็บ stamina ไว้แล้วเก็บมา สวย วิ่งสวน จังหวะนี้ผมจะสวน ไปแล้ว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 ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้ยสบายนี่หว่า มันลอยผมกลัวแค่นั้นแหละมาโผล่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ได้สุด ฮะ ไฟฉายตายสะดวกมากฉันคิดว่าอ๋อใช้นี่แทน ตะเกียงฮะ ไฟฉายไม่มีไฟฉายพังฮะโอ้กูมาอยู่ดินแดนอะไรวะเนี่ย ดินแดนลับแลป่ะสภาพก็สมควรลับแลอยู่แหละสภาพไม่น่ามีใครอยู่และไม่ควรค่าแก่การอยู่ด้วย ว้าย คุณยังไม่ได้รับมัน คุณสามารถหนีจากโลกของฉันได้เอ้ยคุณไม่สามารถหนีจากโลกของฉันได้ เดี๋ยวหมายความว่าไงนี่คือโลกของเธอเหรอ แล้วเอากูมาทำไมเนี่ยวัตถุประสงค์ตามหาวิญญาณเพื่อนำทางไปทางออก อ่ะฮะ บ้านบางหลังและอะไรสักอย่างเอาอ่านไม่ทัน เหมือนน่าจะบ้านบางหลังน่าจะสามารถเข้าได้อะโอเค VS กับ หญิงเสื้อดำ ตอนนั้นเจอหญิงเสื้อขาวตอนนี้เจอหญิงเสื้อดำเสียงใกล้มากว่ะ เฮ้ยแผนที่เหรอ อ๋อใช้แผนที่เพื่อค้นหาวิญญาณสีขาว หนึ่งในส่วนเหมือนเป็นแผนที่ไอ้ก้อนๆเขียวๆเขียวๆนี่มันคือที่อยู่วิญญาณนะหรือไงวะแล้วใครเป็นคนช่วยเราเนี่ยที่ปล่อยผีเสื้อออกมา เฮ้ยเปิดได้จริงด้วยวะ อู้ ว้าว อุ้ย เสียงฝีตีนี่มัน ผมว่าเราใกล้เธอมาก ได้ยินเสียงเธอเดินด้วยซ้ำอะ ไม่ใช่เสียงตีเราอะ หรือว่าเข้าไปได้นะ เว้ย โอเค นี่เป็นสัญญาณบอกว่าเธอมาแล้วสินะ ไหนวะ แม่งกูเกลียดจริงๆเลย jump scare แบบแปะตรงหน้าจออย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ย โอเคไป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  หวังว่าจะใช่หวังว่าจะถึง นี่ใช่ไหม เย้ยเว้ยนี่โดนซ้ำสอง นี่ปะวะ โอ้นี่จริงด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า กูรอดแล้วกูรอดแล้ว โอ้โห รอดก็บ้าละยังต้องหาวิญญาณอีก โอ้ยนี่ไง
Nice.
ว้าวเจอทีหยิบมาเลย ได้แล้วฮะ ที่เหลือก็แค่กลับไปเอาละจะรอดไหมอุ๊ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนวะเดี๋ยวต้องหาทางแอบ เพราะไงเราต้องเลาะไปทางนั้นอยู่ดีค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นอย่าไปรีบ พลาดขึ้นมาคือจบเลยแอบนี่กันแอบนี่กันเดี๋ยวใกล้มาก โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โคตรไวเลย วิ่งอย่างไวไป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  ตอนนี้น่าจะได้วิ่งยาวอยู่เพราะทางมันไกล รีบเลยครับรีบเลยครับ มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ เดี๋ยว stamina ถือเราเลย มองเห็นทางอยู่แหละ ถือเราเลยเจอแล้วทางออก ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แอมว่ะ เสียงเปิด ประตูนี่แม่ง โคตรของโคตรดัง และทางอย่างนี้ What the fuck โอ้ โว้หายไปแล้วเย็ดเท่ จะบอกว่าเท่ก็เท่จะบอกว่าน่ากลัวก็น่ากลัวใช่เล่นจุดจบของบทที่2แล้วภาพอย่างเบลอ ภาพอย่างเบลอ เอาละครับผมนะ ก็จบไปได้เพียงเท่านี้ครับผมนะบทที่2แม่ มีบางฉากนี่ที่น่ากลัวมากไอฉากตอนที่เจอตุ๊กตามั้งหรืออะไรสักอย่างที่มันนั่งวีลแชร์อันนั้นคือสำหรับผมน่ากลัวมากแล้วก็ต้องขออภัยผมนะที่หายไปนานเลยนะผมนะพอดีว่ามีธุระยุ่งอะไรนิดๆหน่อยๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำโอเคครับผมนะงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ งั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ